สวัสดีค่ะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมายืดโคนดัดปลายค่ะ เคสนี้สภาพผมของลูกค้าจะเป็นผมเส้นเล็ก นิ่ม แล้วก็หยิกจากโคนค่ะ เคสนี้วันนี้ลูกค้าอยากได้แค่วอลลุ่มตรงปลายนิดๆนะคะ ไม่ได้อยากได้ลอนค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นจะพาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม แล้วก็บำรุงปรับสภาพก่อนการยืดดัดนะคะ แล้วก็พาลูกค้ามาตัดหาความยาวก่อนค่ะ ตัดตามความยาวที่ลูกค้าต้องการก่อนค่ะ หลังจากตัดความยาวได้แล้ว เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการใส่น้ำยานะคะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาสูตรแข็งแรง แล้วก็สูตรอ่อนแอมากนะคะ เจี๊ยบจะใช้สูตรแข็งแรงของ L'Oreal ค่ะ ส่วนสูตรอ่อนแอมากเจี๊ยบจะใช้ของ Eni เริ่มต้นเจี๊ยบจะใส่น้ำยาที่โคนก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งเวลาเอาไว้ 20 นาทีค่ะ เวลาใส่น้ำยาตรงโคนเราก็ใส่ให้เว้นจากโคนประมาณ 1-2 เซนนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำยาที่โคนครบเวลา 20 นาทีแล้ว เจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ เจี๊ยบจะเช็คความยืดหยุ่นรอบๆศีรษะเลยนะคะ พอเราเช็คความยืดหยุ่นได้แล้ว เจี๊ยบก็จะมาใส่น้ำยาตรงปลายค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำยาตรงปลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะทิ้งเวลาไว้อีก 10 นาที แล้วก็เช็คความยืดหยุ่นตรงปลายอีกรอบหนึ่งค่ะ พอผมคลายตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาบำรุงเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ ถ้าเพื่อนๆช่างมีเครื่องพ่นนาโนเราก็สามารถทำเป็นสปาร้อนให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ พอเราปรับสภาพผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พาลูกค้า มาเป่า แล้วก็ ทำขั้นตอนการหนีบตรงโคนได้เลยค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศานะคะ หลังจากที่เราหนีบตรงโคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาไล่ layer ค่ะ เคสนี้ลูกค้าอยากได้แค่ volume เบาๆ เจี๊ยบก็จะไล่ layer ต่ำๆนะคะ จะไล่ไม่สูงค่ะ หลังจากที่เราไล่ layer เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาม้วนแกนนะคะ เจี๊ยบจะใช้แกนเบอร์ 16 18 แล้วก็ 20 ค่ะ เคสนี้เป็นผมเส้นเล็ก เจี๊ยบก็จะใช้แกนเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าผมเส้นเล็กจะคลายตัวง่ายค่ะ ถ้าเราใช้แกนใหญ่ ก็จะไม่ได้อะไรเลยค่ะ เวลาเจี๊ยบม้วนแกนเจี๊ยบก็จะใช้สเปรย์น้ำนมกลิตเตอร์ฉีดบำรุงตรงปลายกันความร้อนด้วยนะคะ พอเราม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาเข้าเครื่องค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้ไฟที่ 90-30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาแกะแกนค่ะ หลังจากนั้นก็จะลบรอยแกน แล้วก็มาใส่น้ำยาโกกนะคะ ใส่น้ำยาโกกเจี๊ยบจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลา 10 นาที เจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปล้างผมนะคะ สระด้วยแชมพูแล้วก็ใช้ครีมนวดปรับสภาพหลังการยืดดัดของเวล่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาลูกค้ามาเป่าค่ะ เคสนี้บอกเลยว่าลูกค้าต้องการความงุ้มเบาๆแค่นั้นนะคะ เพราะว่าทุกๆรอบลูกค้าจะทำเป็นลอน เด้งๆค่ะ แต่รอบนี้ลูกค้าอยากได้เป็นวอลลุ่มเบาๆ แค่ยืดแล้วไม่ให้ดูตรง ให้ปลายดูมีความเป็นงุ้มนิดๆ โดยความที่ว่าผมลูกค้าเส้นเล็ก วอลลุ่มอาจจะคลายตัวเร็วนะคะ เคสนี้ อาจจะอยู่ได้ 5-6 เดือนค่ะ แล้วผมก็จะเริ่มคลายตัว ก่อนลงงานเราก็ต้องตกลงกับลูกค้าก่อนนะ ถ้าลูกค้ายอมรับได้เราก็ทำให้ลูกค้าได้เลย สำหรับทรงนี้จะเหมาะกับคนที่สระผมบ่อยๆค่ะ จะไม่เหมือนกับทรงที่ดัดเป็นลอนนะคะ ทรงดัดเป็นลอนตื่นขึ้นมาผมจะกระดกเข้ากระดกออกยังไงเขาก็เป็นทรงค่ะ แต่ทรงนี้ถ้ากระดกแล้วก็จะไม่สวย ก็จะแนะนำให้ลูกค้าสระผมบ่อยๆนิดนึง จะดีกว่าค่ะ เป่าจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นวอลลุ่มเบาๆ เคสนี้หลังจากที่ลูกค้ากลับไปสระแล้วก็ส่งรูปรีวิวมาให้ดูแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ทรงไหนที่เรายังไม่ได้ลองทำเราก็ต้องลองทำค่ะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมาลุ้นดูค่ะว่าจะอยู่ได้สักกี่เดือน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบด้วยนะ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย